ครับ สวัสดีครับพี่ชะลอครับ สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาบ้านของพี่ชะลอนะครับ เพื่อมาสู่ผลการเอ่อทำงานของคู่หูไคโตซานและกรดอะมิโน world plant รวมถึงสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับ พี่รอครับหลังจากที่ใส่ต้นนี้ไปแล้วเอาใส่ปุ๋ยไปไปเท่าไหร่ครับต้นเนี้ย
ใส่ไปประมาณครึ่งกิโลได้ครับ
ใส่ไปครึ่งกิโลเนาะ
ครับ
แล้วฉีดพ่นคู่หูมากี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้งครับ
ฉีดพ่นสองครั้งนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงพี่รอ
ก่อนหน้านี้มันคล้าย ๆ เป็นก้านธูปอะ
เป็นก้านธูปเนาะ
ครับ
แล้วใบเป็นยังไงสี สีใบเป็นยังไงครับ
ซีดๆครับ
สีใบซีดออกเหลืองเลยใช่ไหมครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือเป็นยังไงบ้างครับพี่รอ
ก็ได้ดีขึ้นครับ ดีขึ้นแตกแตกยอดดี
อ่า แตกยอดดีนะครับ
ครับ
แล้วเอ่อมันมีอะไรอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้ว
ไม่ครับทำทำของมันโดยตรงเลยทำยาปุ๋ยของสูตรเนี้ยโดยตรง
ครับใส่คู่หูนะครับใส่ใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรกับพ่นคู่หูนะครับสองอย่างเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เวลากี่วันแล้วครับที่ทำไปเนี่ย
อาทิตย์นึงได้แล้วครับ
หนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะผลลัพธ์ก็ได้ที่แรกก็คือใบมันเขียวขึ้นเนาะมีการแตกยอดใหม่นะครับ ออกมาเนี่ยอันนี้มันเป็นผลของคู่หูและปุ๋ยหญิงเกษตรนะครับ
ครับ
เราก็จะติดตามผลกันต่อไปนะครับ แล้วก็พี่ชะลอก็จะใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรของเราและคู่หูนะครับ ในการดูแลสวนทุเรียนต่อไปเนาะพี่รอเนาะ
ครับ
เพื่อความยั่งยืนของสวนทุเรียนของพี่รอนะครับ อันนี้อยู่หมู่บ้านอะไรครับ
บ้านรักไทยครับ
บ้านรักไทยตำบล
ชมพู
ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปราง
จังหวัดครับพิษณ
จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
พิษณุโลก
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่รอครับสวัสดีครับ
ครับ